ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Deptiz Channel ในคลิปนี้เราจะมาบอกถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ฝั่ง Attacker จะมีกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มด้วยจาก Sledge พ่อหนุ่มกล้ามโตค้อนโคตรชิคหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Breaching Hammer ด้วยค้อนอันใหญ่ยักษ์ของเขาสามารถทำลายกำแพงที่ไม่ได้เสริมเหล็กได้อย่างง่ายดายและที่สำคัญ Breaching Hammer สามารถเคาะหน้าศัตรูที่เราไม่ชอบให้ลงไปคุยกับรากมะม่วงได้ในพริบตา ตัวที่ สอง ชื่อว่า Thatcher พ่อหนุ่มพนักงานการไฟฟ้า อุปกรณ์ของเขาคือ อี เอ็ม พี Grenade ด้วยสิ่งสิ่งนี้เขาจะสามารถตัดไฟอุปกรณ์ต่างๆของศัตรูของคุณได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ไม่ว่าจะแบตเตอรี่ของ Bandit jammer ของ Mute เครื่องตรวจความดันของ Pulse และอื่นๆอีกมากมาย ตัวที่ สาม ชื่อว่า Ash แม่สาวผมแดงแรง สาม เท่า เขามาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Breaching Round ซึ่ง Breaching Round นั้นสามารถเปิดกำแพงที่ไม่ได้เสริมเหล็กไว้ในระยะที่ปลอดภัยได้ ตัวต่อมาชื่อว่า Thermite operator ที่สมัยก่อนโคตรจะสำคัญ เขาเป็นโอเปอเรเตอร์เพียงไม่กี่ตัวที่จะสามารถเปิดกำแพงเหล็กได้ และรูที่เขาเปิดนั้นโคตรจะใหญ่ และยังสามารถเปิด hatch ที่ reinforce ไว้ได้อีกด้วย แต่จะใช้เวลาค่อนข้างนานเมื่อเทียบกับ Breaching Charge ต่อมาเป็นแม่สาวชื่อว่าทวิช เขาสามารถโพสต์ status ไม่เกี่ยว ทวิชมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Shock Drone Shock Drone นั้นสามารถทำลาย gadget ของศัตรูได้ โดยเราไม่ต้องออกไปยิงให้เปลืองแรงเปลืองเลือดเปล่าๆ ด้วยกระสุนที่ไม่มีจำกัด แต่ต้องรอโหลดแป๊บหนึ่ง หรือใครอยากเล่นพิเรนทร์ก็เอาไปยิงตูดศัตรูได้ แต่ไม่แนะนำนะ ตัวต่อมาชื่อว่ามอนเทจหรือมอนตี้หรือตู้เย็น เขาไม่ได้เป็นโอเปอเรเตอร์ที่ตัวใหญ่อย่างเดียว แต่โล่เขาก็ใหญ่ด้วย มอนเทจมีโล่ที่สามารถปกป้องตัวเองได้รวมถึงเพื่อนๆ ที่อยู่ด้านหลังของเขา แต่ข้อเสียคือเขาไม่ได้กันด้านหลังด้วยทำให้โดยส่วนมากแล้วมอนเทจจะตายด้วยฝีมือ แกลชหนุ่มรัสเซียที่มาพร้อมกับ sniper โคตรเท่ แต่อุปกรณ์ของเขาจริงๆนั้นคือ scope ที่มีชื่อเรียกว่า Flip Sight scope ของเขาสามารถมองทะลุควันทำให้สามารถจัดการศัตรูที่อยู่หลังควันได้อย่างง่ายดาย ตัวต่อมาชื่อว่าฟิลโอเปอเรเตอร์ที่มีเปอร์เซ็นต์การฆ่าตัวประกันมากที่สุดในเกม เขามาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Cluster Charge ซึ่งจะสามารถแปะตรงกำแพงที่ไม่ได้เสริมเหล็ก และจะสามารถปล่อยระเบิดออกไปอีกฝั่งของกำแพงได้ ตัวที่ เก้า ชื่อว่าบิชซึ่งก็บิชสมชื่อมากๆ บิชมีโล่ที่สามารถป้องกันตัวเอง แต่ไม่ทั้งตัวเหมือนมอนเทจ โล่ของเขามีความสามารถในการแฟลชใส่หน้าศัตรูให้ยืนงงในดงตีนทำให้บิชนั้นเป็นที่น่าหวาดกลัวของคนที่ชอบรนอย่างมาก ไอ คิว แม่สาวสุดไฮเทคที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Electronic Detector อุปกรณ์ของเขานั้นสามารถสแกนหาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในระยะได้ รวมไปถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ของ gadget ศัตรู เช่น Pulse Vigil ได้อย่างชัดเจน ตัวต่อมาชื่อว่าบัค บัคมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Skeleton Key เป็น shotgun ขนาดเล็กที่จะติดอยู่ใต้ปืนหลักของเขา บัคสามารถสลับเปลี่ยนระหว่าง shotgun กับปืนหลักได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีความคล่องตัวในการเปลี่ยนใช้ และจัดการศัตรูได้ในหลายๆระยะด้วยปืนกระบอกเดียว แบล็กเบียร์ดสามารถใช้ผลปีศาจแห่งความมืดไม่เกี่ยว เขามีสิ่งที่เรียกว่า Rifle Shield โล่ของเขาไม่ได้มีไว้เพื่อถือ แต่ติดอยู่ตรงปลายกระบอกปืนแบบชิคๆทำให้เวลาแบล็กเบียร์ดยิงสู้กับใคร จะมีความได้เปรียบอย่างมาก ตัวต่อมาชื่อว่าคาปิเตาพ่อหนุ่มวัยกลางคนที่ปิดตาข้างเดียว ซึ่งก็ไม่รู้จะปิดทำไม อุปกรณ์ของเขานั้นคือ Tactical Crossbow เป็นหน้าไม้ที่มีประโยชน์ต่อการบุกเป็นอย่างมาก เพราะหน้าไม้ของเขานั้นยิงได้ทั้งควันและกระสุนเพลิง เขาสามารถเปลี่ยนวิธีการใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วและรวดเร็ว ฮิบานะแม่สาวแดนอาทิตย์อุทัยที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า X-Kairos มีความสามารถในการเปิดแผ่นเหล็ก โดยรูที่เปิดนั้นจะเล็กกว่าของเธอไหม แต่สามารถเลือกเปิดตามขนาดที่เราต้องการได้ทำให้ฮิบานะนั้นสามารถใช้เทคนิคพลิกแพลงในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างดี แจ็คเกิลชายผู้ใส่ไฟฉายหากบไว้บนหัวตลอดเวลา แต่อย่าเพิ่งดูถูกเขา ด้วยไฟฉายหากบของเขานี่แหละทำให้เขาเป็นหนึ่งตัวที่โดนแบนมากที่สุด ความสามารถของเขานั้นคือการตามหารอยเท้าทำให้ศัตรูที่เขาพบรอยเท้านั้นเปิดเผยตำแหน่งสำหรับตัวโรมแล้ว เขาคือศัตรูคนสำคัญ และต้องกำจัดออกไปให้เร็วที่สุด ตัวต่อมาชื่อว่าหญิง อุปกรณ์ของเขานั้นชื่อว่าแคนเดล่า เป็นสิ่งของที่มีรูปร่างแบบโปเกบอล สามารถปล่อยลำแสงออกมารอบตัวทำให้ศัตรูนั้นตาบอด แต่สำหรับหญิงแล้วเขามีแว่นพิเศษที่เอาไว้กันแฟลชโดยเฉพาะทำให้เขาไม่สามารถโดนแฟลชของตัวเองได้โคตรจะ cool โซเฟีย หญิงกล้ามใหญ่หนักแน่นดุจดังภูผา อุปกรณ์ของเขานั้นชื่อว่า เค เอส เจ็ดสิบเก้า Lifeline ซึ่งมีกระสุนสองแบบ แบบที่หนึ่งคือระเบิดเอาไว้เปิดกำแพงที่ไม่ได้ reinforce ไว้หรือถ้าศัตรูมากวนตีนคุณ คุณก็เอาสิ่งนี้แหละยิงหน้ามันให้สิ้น เพราะมี damage ที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว แบบที่สองคือระเบิด stun คล้ายๆระเบิดแฟลชแต่จะมองเห็นมากกว่าสำหรับศัตรูที่โดนระเบิด stun ของโซเฟีย จะเหมือนกินเหล้าไปแล้วสิบขวดทำให้โซเฟียมีความได้เปรียบเป็นอย่างมาก
แต่ก็มีโอกาสที่มันจะยิงกลับมาได้นะ
และที่สำคัญเวลาโซเฟียล้มนั้น เขาไม่ต้องให้เพื่อนมาช่วย เขาสามารถลุกเองได้ โคตรจะแข็งแกร่ง ด็อกคิบิ สาวแว่นสุดยอด เขามาพร้อมกับ iPad สุดไฮเทคที่มีชื่อว่า Logic Bomb มีความสามารถในการแฮ็กโทรศัพท์ศัตรูเพื่อเปิดเผยตำแหน่งจากเสียงเรียกเข้าทำให้ด็อกคิบิเป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญมากสำหรับฝ่ายตั้งรับ อีกหนึ่งความสามารถของเขานั้น เมื่อเขาทำการฆ่าศัตรูได้ เขาสามารถหยิบมือถือของศัตรูมาแฮ็กกล้องทั้งหมดใน map ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากสำหรับฝ่าย Attacker ทำให้ฝ่ายโจมตีมีมุมมองการมองเห็นที่มากขึ้น ไลออนหนุ่มตัวใหญ่ที่มาพร้อมกับโดรนที่มีชื่อเรียกว่า อี อี วัน ดี โดยความสามารถของเขานั้น เขาจะสามารถเห็นศัตรูที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ใน map แบบเรียลไทม์เป็นตัวที่มีประโยชน์ต่อฝั่ง Attacker เป็นอย่างมาก แต่ข้อเสียก็คือ ในช่วงที่คุณกดใช้ถ้าศัตรูของคุณไม่ขยับตัว ก็จะไม่สามารถเห็นได้ ฟินก้า แม่สาวที่มาพร้อมๆกับไลออน ความสามารถของเขานั้นสามารถฉีดอะดรีนาลีนให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดโดยการกดที่นิ้วของตัวเองแค่ครั้งเดียว ในระหว่างที่ฟินก้าใช้ skill คนทั้งหมดในทีมนั้นจะมีเลือดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และสามารถควบคุมปืนได้ง่ายยิ่งขึ้น และที่สำคัญถ้าเพื่อนของคุณล้มอยู่ คุณสามารถใช้ skill ของฟินก้าเพื่อทำให้เพื่อนคุณลุกขึ้นเองได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปช่วยเอง ตัวต่อมาชื่อว่ามาเวริกซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครไปสอนเขาให้ถือปืนแบบนั้น แต่มันช่างเจ๋งซะเหลือเกิน อุปกรณ์เขานั้นชื่อว่า Breaching Torch สามารถเจาะกำแพงเหล็กได้เหมือนเทอร์ไมต์แต่จะมีความละเอียดมากกว่า และใช้เวลานานกว่าด้วย แต่โดยส่วนมากแล้ว มาเวริกจะแอบเจาะรูเล็กๆ เพื่อจัดการศัตรูที่อยู่ข้างใน แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะเสียงในการเจาะของมาเวริกนั้นค่อนข้างเบามาก มาเวริกจึงสามารถพลิกแพลงการเล่นได้หลายแบบ และถ้าใครอยากจะวาดรูปแต่ไม่มีกระดาษก็วาดในเกมนี้ได้โนแมดหญิงสาวที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Air Jab Launcher โดยความสามารถของเขานั้น เมื่อศัตรูเดินผ่านจะเกิดเสียงดังอย่างมาก และกระเด็นออกจากจุดที่มีกับดักวางอยู่ทำให้โนแมดนั้นสามารถจัดการศัตรูได้อย่างง่ายดาย
One op four remaining. Op four eliminated.
กริดล็อกเมื่อมีผู้ชายตัวใหญ่แล้ว จะมีผู้หญิงตัวใหญ่บ้างจะเป็นไรไป เขามาพร้อมอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Track Stinger เป็นกับดักหนามที่ปาออกไปแล้วจะแตกตัวเป็นดอกเห็ด สามารถปิดกั้นทางเดินได้ทำให้กริดล็อกนั้นมีประโยชน์มาก เวลาที่จะทำการโซนพื้นที่ น็อกบุคคลที่เอาตะข่ายกันยุงมาคลุมหน้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแม่งเห็นทางได้ยังไง ความสามารถของเขานั้นสามารถหายตัวจากกล้องที่ติดอยู่ตาม map รวมถึงกล้องของวอลคิรีกล้องของมาเอสโตและทุกอย่างที่ดูเหมือนกล้องทำให้น็อกนั้นสามารถแอบเข้าไปในฐานของศัตรู โดยไม่ทันรู้ตัวได้ อามารุ ถึงชื่อจะเป็นญี่ปุ่น แต่เขาไม่ใช่คนญี่ปุ่น เขาเป็นโอเปอเรเตอร์ที่มีอัตราการตายเร็วที่สุดของเกมนี้ก็ว่าได้ ความสามารถของเขานั้นคือการยิงตะขอไปเกี่ยวเพื่อดึงตัวเองขึ้นไปทำให้เขาไปถึงฐานของศัตรูได้เร็วกว่าโอเปอเรเตอร์ตัวอื่น รวมไปถึงตายเร็วกว่าโอเปอเรเตอร์ตัวอื่นด้วย แต่ถ้าตัวนี้ไปอยู่ในมือคนที่เล่นเก่งแล้ว ก็เหมือนนรกดีๆสำหรับฝ่ายตั้งรับนั่นเอง กาลี หนึ่งในไม่กี่ตัวที่ใช้ sniper เธอมีความคล้ายคลึงกับแกลสแต่ความแรงนั้นเทียบกันไม่ติดเลย เขาสามารถยิงศัตรูให้หน้าลงไปจุ่มพื้นในนัดเดียว แต่ gadget ของเขาจริงๆนั้นคือ แอล วี Explosive Launch เป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำลาย gadget ของอีกฝั่ง รวมไปถึงโล่ ลวดหนาม ที่สำคัญคือไม่มีผลกับไฟฟ้าของบัณฑิต และคาอิดอีกด้วย เอียนาแม่สาวผิวเผือกที่ขาวแม่งทั้งตัว อุปกรณ์ของเขานั่นก็คือ Gemini เครื่องจำลองภาพโฮโลแกรมเสมือนจริง สามารถเคลื่อนที่และควบคุมจากระยะไกลได้ ทำให้เอียนานั้นเหมาะแก่การเข้าไปค้นหาข้อมูลของฝั่งป้องกัน และคิดแผนการในการเอาชนะฝั่งศัตรูให้เร็วที่สุด เขายังสามารถหลอกล่อ เพื่อทำให้ศัตรูเสียเวลา ด้วยการใช้ Gemini ของเขานั่นเอง เอชบุคคลที่เรียนการถือปืนสำนักเดียวกันกับมาริดคงคิดว่าตัวเองเท่มากมั้ง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น เอชเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเปิดกำแพงเหล็กได้ อุปกรณ์ของเขานั้นชื่อว่า Selma Aqua Breacher ทำงานคล้ายๆกับเธอไหม แต่ใช้เวลานานกว่า และมีจำนวน gadget มากกว่าอีกด้วย ด้วยความสามารถของเขา เขาจึงมีความสำคัญกับทีมเป็นอย่างมาก ตัวสุดท้ายชื่อว่าซีโร่หนุ่มใหญ่ที่มาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Argus Launcher เขาสามารถยิงกล้องไปฝังกับกำแพงเพื่อดูอีกฝั่งหนึ่งได้ แต่กล้องของเขานั้นไม่ธรรมดา เขาสามารถใช้กล้องเพื่อยิง gadget ของศัตรูได้อีกด้วย และนี่คือตัวละครทั้งหมดของฝั่ง Attacker ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในคลิปถัดไปเราจะมาบอกถึงความสามารถของฝั่งตั้งรับกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและ Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอของ Operator ตัวใหม่ๆในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า